ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวัน ช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้า สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและ dealer ติดต่อมาที่โทร 0990282889 หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ป่านะครับเป็นป่าริมภูลังกานะครับไม่ได้อยู่บนตัวภูนะไม่ได้อยู่ในเขตอุทยานด้วยวันนี้เรามาตามหาตามริมป่ายางนะครับตามหาต้นสิรินธรวัลลีเพื่อที่จะเอาไปปลูกนะครับคุณผู้ชมต้นเล็กๆของเขานี่แหละดีกว่าปล่อยทิ้งดีกว่าเขาถอดทิ้งเฉยๆนะครับเราไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์เนาะแล้วก็ส่งต่อให้คุณลูกค้าให้ FC ทั่วประเทศนะครับได้เอาไปปลูกเพื่ออนุรักษ์ช่วยกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าต้นสิรินธรวัลลีต้นเล็กๆที่เหมาะกับการเอาไปปลูกจะมีลักษณะยังไงแล้วก็ประโยชน์ของเขามีอะไรบ้างครับ นี่ครับคุณผู้ชมผมเจอหลายต้นแล้วแต่ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับ
ตัวนั้นต้นหนึ่งต้นเล็ก
ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับแต่ข้างในต้นเล็กพอดีเก็บเลย
อยู่นั้นต้นหนึ่ง
นะครับ ต้นเล็กพอดีเก็บเลย เรามาเก็บต้นสิรินธรวัลลีนะครับสิรินธรวัลลีนะครับเขาจะอยู่ในตระกูลเดียวกันกับพวกส้มเสี้ยวพวกชงโครนะครับจะอยู่ในตระกูลเดียวกันเลยนะแต่สิรินธรวัลลีอีกชื่อหนึ่งเขาก็เรียกว่า32ประดงนะครับเป็นยาแก้ประดงนะคุณผู้ชมนะแก้ประดงก็คือคนที่เป็นเกี่ยวกับน้ำเหลืองเสียเป็นเกี่ยวกับ ผดผื่นขึ้นตามผิวหนังนะครับเป็นเม็ดเป็นยอดขึ้นอันนั้นเขาเรียกว่าอาการประดงนะครับแล้วเกิดอาการคันนะคุณผู้ชมนะก็ตัวนี้หลักๆเลยแล้วก็จะยิงตัวยาไปกับสรรพคุณนี้แหละเพราะว่ามันก็มีหลายสรรพคุณอยู่บางคนก็เอาไปดองเหล้าเป็นยาบำรุงกำลังนะครับบำรุงร่างกายก็มีแต่ตัวนี้นะครับเราอยากให้เขาสื่อไปทางด้านแก้โรคน้ำเหลืองเสียหรือว่าโรคประดงต่างๆนะครับผมนี่คุณผู้ชมต้นนี้นะครับเอาไปปลูกได้เลยสังเกตดูใบของเขาจะคล้ายๆส้มเสี้ยวนะครับจะคล้ายๆกันเลย เดี๋ยวให้น้องเรด้าดึงนะครับ ดึงได้ปะ นี่คุณผู้ชมได้มาทั้งรากเลยถ้าเราจะเอาเถาของเขาเอาเพื่อไปเอาไปชำไปอะไรไม่รอดนะครับคุณผู้ชมเขาขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับมีแต่ต้นสวยๆนี่นะครับนี่อันนี้คือเอาไปปลูกได้เลยนะครับเอาไปเลี้ยงในกระถางก่อนพอเขาแข็งแรงแล้วแล้วก็เอาไปลงหลุมนะครับเขาก็จะเป็นเถาไม้เลื้อยคุณผู้ชม เป็นเถาไม้เลื้อยนะครับช่วงนี้ก็จะมีดอกปลาปลาอยู่แต่เรามาอยู่ใจกลางป่านะครับมันเลยไม่เห็นดอกเพราะว่าเราตั้งใจที่จะมาเก็บต้นนี่ไงต้นหนึ่งพอดีเลย มาเรามาเก็บด้วยกันครับคุณผู้ชม เก็บด้วยกันยาวๆเลย นี่นะครับถ้าใครอยากได้ไปปลูกก็สอบถามมาได้นะครับเดี๋ยวเราแบ่งให้นะ แต่มันค่อนข้างหายากคุณผู้ชม
ได้ไหม
อ่ะมาให้หมอเอกดึงสิ
มีน้ำไหมฮะ
ดึงโชว์อ่ะหมอเอกแล้วสรรพคุณอื่นมีอะไรบ้างเกี่ยวกับอาการประดงแล้วก็มีอาการใดบ้างที่ช่วย
จริงๆเขาก็เด่นเป็นเรื่องน้ำเหลืองนั่นแหละเพราะแพทย์แผนไทยส่วนใหญ่เขาจะใช้รักษาน้ำเหลืองอาการผื่นคัน
น้ำเหลืองเสียเนาะ บางคนก็มีอาการคันด้วยเนาะ
ใช่อาการคันเม็ดเป็นผื่นอะไรเงี้ย
ได้อยู่ได้อยู่ไม่สุดรากก็ได้อยู่เพราะว่ามันสุดรากบางทีมันก็เกิดอาการขาดได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมแต่ตัวนี้รอดนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าเราได้รากฝอยมาด้วยนะครับอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่
ขาด
นี่ครับ เราจะได้รากฝอยของต้นเข้ามาด้วยอ่ะเรามาตามหาอีกระวังงูเด้อค่อนข้างรกนะครับคุณผู้ชมอยู่ริมสวนยางนะครับ
ใช่
ป่าริมสวนยาง ดีกว่าเราปล่อยทิ้งไว้เฉยๆเนาะเพราะว่าชาวบ้านเขาเห็นรกๆเขาก็ถางทิ้งเหมือนเดิม นะครับเขาก็ถางทิ้งเหมือนเดิมอ่ะเราไปดูเถาก่อนดีกว่าไปดูเถาใหญ่ พูดไงได้ต้นหนึ่ง ได้ไหม
ได
โอ้ทำได้ไง
้ ยิ่งยาว
ได้ต้นเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชม เอามาดูเถาของเขา นี่ครับ อันนี้เราก็เก็บเถาไปด้วยนะครับผม เอาไปทำเป็นยา นะครับส่วนใหญ่จะใช้เถาแล้วก็รากนะครับแต่หลักๆเลยเราจะเก็บเถาใบแล้วก็ดอกนะครับเอาไปทำเป็นชาได้หมดเลยนะครับผมนี่นะครับเป็นตัวยาที่หายากตัวหนึ่งนะครับ จะมีแค่จังหวัดบึงกาฬนครพนมนะครับแล้วก็มุกดาหารบางส่วนแล้วก็สกลนครนะครับที่เห็นชัดๆแล้วก็จะมีอุตรดิตถ์นะครับที่เขาเอาไปปลูกนะคุณผู้ชมนะเขาเอาต้นพันธุ์ไปปลูกชื่อสิรินธรวัลลีก็เป็นชื่อพระราชทานนะครับแต่ชื่อหลักๆเลยก็คือ32ประดงนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ32ประดงหรือว่าสิรินธรวัลลีของเราถ้าใครอยากได้นะครับโทรมาที่เบอร์ 0990282889 เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วก็จะมีลิงก์ใต้คลิปได้ด้วยนะครับตรงคอมเมนต์นะก็สามารถสอบถามมาได้เลยนะครับก่อนจากการฝากไว้เหมือนเดิมสมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้มาJinAomsinขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ